กวางกวาง
อะไร
นี่คุณจะไปไหนเนี่ย
ไปดีลงานค่ะ
ไปดีลงาน ไปดีลงานกับแฟนเก่าคุณเหรอ รอแป๊บนึง
พี่โตจะทำอะไรอ่ะ
รออยู่นั่นแหละ โอเค
อะไรอ่ะ นี่พี่โตจะทำอะไรอ่ะ
อยู่เฉยๆ
โอ๊ยไม่หยุด
เดี๋ยวกวาง กวางอยากทำงานนี้อยู่หรือเปล่าถ้าอยากทำก็ต้องทำตามที่พี่บอกยกกระโปรงขึ้น ผมไม่ได้ไว้ใจคุณนะแต่แฟนเก่าคุณเนี่ยผมไม่ไว้ใจหรอก
พี่ต่อ ฉันทำงานเพื่อครอบครัวนะฉันทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวนะพี่ไม่เข้าใจหรือไงอะ
รู้แล้วนะ เป็นห่วงไม่ชอบเหรอ ชอบไม่สนใจใช่ไหม
แต่นี่มันมากเกินไปนะมันแบบที่ฉันทำ
อยู่เฉยๆ เรียบร้อย ทำไม ไม่พอใจเหรอ กวางลองคิดดูดีๆนะกวาง กวางไปดีลงานกับแฟนเก่าของกวาง คิดว่ามันจะดื่มไหม ดื่มแน่นอน ไม่คิดอะไรกับคุณอ่ะผมเป็นผู้ชายผมรู้ดี เชื่อใจผมดิ ไม่พอใจอีก เอางั้นเอากุญแจไปไขเลย ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้น อย่ามาโทษพี่นะ
ยากงี้วะเนี่ยคนยิ่งรีบๆอยู่อะ อะไรอีกวะเนี่ย
เอารีบไปดิโทรตามแล้วนี่
งี่เง่าจริงๆเลย
จะไขออกได้ยังไงเล่า เพราะกุญแจตัวจริงอยู่นี่
โปรเจกต์นี้เนี่ยแค่กูเซ็นพวกมึงสองตัวก็สบายทั้งชาติแล้ว เออ ว่าแต่ทำไมกวางไม่มาอีกวะ
เมื่อกี้กูโทรไปก็ไม่รับสายนะสงสัยขับรถอยู่อะเดี๋ยวสักพักก็คงมาถึงแหละ
งั้นเหรอ ถ้าวันนี้พวกมึงสองตัวทำให้กวางเมาได้แล้วก็ เดี๋ยวกูเซ็นให้
จริงเหรอวะ
จริงอยู่วะ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ มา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 นั่งก่อนนะ
ขอโทษที่มาช้าด้วยนะ
มา
โปรเจกต์เสร็จแล้วเซ็นให้หน่อย
ไอ้เรื่องโปรเจกต์เนี่ยไว้คุยทีหลังดีกว่า ตอนนี้ เรามาฉลองกันดีกว่า นานๆเจอกันดีนะ
โห ทำไมแก้วฉันใหญ่จังเลยอะ
อ๋อ ก็แก้วคนที่มาสายไงล่ะ
มา ไหนๆเราก็คบกันแล้วงั้น เรามาชนแก้วกันดีกว่า
มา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  คนมาสายเนี่ยต้องดื่ม3 แก้วนะ
เออ แต่ฉันดื่มไม่เก่งนะแก
ดื่ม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 
กวางเรามาชนแก้วกันต่อดีกว่า ไม่ได้เจอกันนานอ่ะแกเป็นยังไงบ้างสบายดีปะ
ก็งั้นๆแหละแก
แกดื่มไม่หมดแก้วเลยสิดื่มอีกดื่มอีกยกเลยยกเลย
หมดเลยเหรอ เออว่าแต่ แกเป็นไงบ้างอะ
ฉันเหรอก็สบายดีเรื่อยๆอะแก เออ เฮ้ยก้องไม่ชนแก้วกับกวางหน่อยเหรอวะ
เออลืมเลยว่ะ มามามาชนแก้วมา
ชนแก้ววะ นี่แหละสิ่งที่กูรอคอย ขาโคตรเนียนเลยว่ะ หอมชื่นใจ ไหน เฮ้ย อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นวะไอ้เจมส์
มึงก็ดูดิ คนบ้าเลยเอาส้มมาลาดตรงนี้วะ
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย ใจเย็นมึงเดี๋ยวกูหาวิธีช่วยเอง
เออเร็วๆดิวะ
เฮ้ยก้องหลังรถกูอะมีครีมตัดเหล็กอยู่มึงไปเอามาดิ
เออได้ อะไรวะ
ช้าจังวะ
มาแล้ว เอาไป
เร็วดิ
โอ๊ย
เป็นไงวะ
ทำไมมันยากจังวะ อุ้ย
ได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ มาดิสิวะ
เออ
ทำไมมันไม่ขาดเลยวะ
นิดนึงจะรอด
ยากชะมัดอ่ะ
งั้นเอาไหม ใครตัดได้อะเดี๋ยวกูให้มันงามเลย
จริงเหรอครับ
เออ ไอ้นั่นลงไปดิ
เดี๋ยวกูจัดการเอง เอาไป ช่วยห้องหน่อยดิ
โอ้ย ได้ไหมได้ไหม เออเฮ้ยเฮ้ยงั้นแหละงั้นแหละ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย นี่พวกมึงทำอะไรกันวะ ใช่ไหม มึงถ่ายคลิปเก็บไว้เลยนะ สิ่งที่พวกมึงทำกับเมียกูเนี่ย กูจะเอาคะแนนสะสมเลยกูแจ้งความจับมึง โดนกันทุกตัวเลยพวกมึงอ่ะ นี่เหรอวะที่พวกมึงเรียกว่าเพื่อน ถ้าพวกมึงคบเพื่อนแบบเนี้ยก็อย่ามีเพื่อนเลยดีกว่า ถ่ายเก็บไว้เลย คุณ ลุกเร็ว
โถ่เว้ย อีกนิดเดียวเอง